คันสุดท้ายที่ผมจะรีวิวให้ดูสั้นๆนะครับ เป็นคันนี้ครับ เป็น e สี่สิบหก เอ็ม สาม ตัวนี้เป็น gen ใหม่แล้วนะครับ ใช้แข่งขันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึงปี สองพันสิบสอง ครับ แต่ตัวนี้แปลกหน่อยครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ใช้เครื่องยนต์ เอ็น ห้าสิบสี่ เทอร์โบนะครับ ออกแบบเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะครับ มาดูเลยครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ตัวล้อคันนี้เป็นล้อ center lock นะครับ ใช้ล้อของ West Sport นะ เบรกเป็นเบรก เอ พี ครับ hub กลางเนี่ยยิงเลเซอร์ของ สาม มงกุฎเลสซิ่งด้วย เอกลักษณ์ของรถ สาม มงกุฎนะครับ จะเป็นรถสีเขียวทั้งหมดเลย เพราะว่าอาเปาะเนี่ยโรงงานสังกะสี สาม มงกุฎเนี่ยใช้สีเขียวเป็นเอกลักษณ์นะครับตัวตัวโป่งเนี่ยถูกออกแบบมาให้รับกับล้อ slick นะครับยางตัวนี้เลยนะ นี่เป็นรถที่ใช้ในการแข่งขันจริงๆนะครับ มาดูครับ ตัวคอนโซลเป็น Kevlar ทั้งหมดนะครับ มีตัวดักลมนะ มีตัวครีบรีดอากาศ แล้วก็โป่งเนี่ยออกแบบให้ใหญ่มากกว่าปกตินะครับ ล้อด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆ นี่ครับ หางหลังเป็นหางหลังแบบสไตล์แข่งแท้ๆเลยนะครับ ตัวเติมน้ำมันอยู่ด้านหลังนะครับ สามารถเปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำมันได้นะ กระจกทุกบานเป็นอะคริลิกหมดเพื่อไล่เบาครับ แล้วก็ตัวถังเนี่ยออกแบบเพื่อการแข่งขันอย่างที่บอกไปแล้ว ด้านใน roll bar roll cage เต็มลำเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้โชคดีมากที่ผมมาเดินงานนี้แล้วเจอทั้ง เอ็ม วัน อี สามสิบหก Touring ดี ที เอ็ม นะครับ แล้วก็เจอทั้ง อี สามสิบหก เอ็ม สาม Coupe ถ้าอยากเจอรถสวยๆ ดีๆ แบบนี้เนี่ย
ฝากกดติดตามรายการ BIMMERGUYS นะครับ รายการสำหรับคนทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในทุกช่องทางด้วย พิมพ์คำว่า BIMMERGUYS ตามนี้เลยนะครับ